เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ เวลา 18 นาฬิกา 9 นาที ที่ศาลาการเปรียญวัดบ้านนา ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย ได้จัดพิธีถวายการต้อนรับ และพิธีเจริญชัยมงคลคาถา เนื่องในโอกาส พระครูประภาสธรรมานันท์ รองเจ้าคณะอำเภอเมืองสุโขทัย เจ้าอาวาสวัดบ้านนา ได้รับพระราชทานรางวัลเสาเสมาธรรมจักร จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีพระราชวิมลเมธี เจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย พระมหากายสิทธิ์ สิทธาภิภู รองเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย พระครูสุเมธพัฒโนทัย เจ้าคณะอำเภอเมืองสุโขทัย เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนายรัฐพงษ์ เฉิดพงษ์ตระกูล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่า นางบุญชู สาดี วัฒนธรรมจังหวัดสุโขทัย นางสาวอนงค์ จันทร์ฉ่อง รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมคณะศิษยานุศิษย์ร่วมในงาน ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด-19 อย่างเคร่งครัด ณัฐวดี พ่วงหงษ์ รายงาน